เออนะครับ
อืม อ่ะมีสายจากทางบ้านคุณจนกรนะคะจากสตูลสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
มีเรื่องอะไรครับ
อ๋อพอดีผมมีปัญหาเกี่ยวกับ ติดต่อราชการครับ
ครับพูดเลยครับเอาเข้าเรื่องเลยเข้าเรื่องเลยเข้าเรื่องเลยเรื่องอะไรเรื่องที่ดิน
พอดี เรื่องที่ดินครับพี่พอดีผมกับติดต่อเรื่องที่ดินครับ
ปัญหาคืออะไรครับ
แต่ต้องวิ่งเซ็นเอกสารประกอบนะครับพี่เพื่อไปยื่น
ครับ
แต่ไม่ได้ครับพี่
คุณจะไปทำ คุณจะไปทำอะไรที่ดินคุณจะไปทำอะไรเรื่องที่ดิน
ได้ยินไหมครับ เอาไปแบ่งแยกครับจะไป
แบ่งแยกโฉนด
แต่งตั้ง รับมรดกครับผม
อ๋อเอาเป็นว่าที่ดินของพ่อของแม่ใช่ไหม
ครับผมเป็นที่ดินของพ่อครับผมแต่ยังไม่ได้แบ่งแยก
ที่ดินของพ่อพ่อเสียชีวิตไปแล้ว
ใช่ครับ
พ่อเสียชีวิตแล้วทีนี้พี่มีพี่น้องกี่คนอ่ะ
พ่อมีพี่น้อง3 คนครับ
ลูกคุณพี่น้องคุณอ่ะไม่ใช่พี่น้องพ่อ
ผมคนเดียวครับผม
ลูกพ่อน่ะ คุณคนเดียวใช่ไหม
แค่คนเดียวครับ ครับผม
แล้วแม่ยังอยู่ไหม
อ๋อ
แม่ยังอยู่ครับผมแต่แม่มีครอบครัวใหม่แล้วครับ
ไม่เป็นไรก็แม่แล้วก็คุณนะครับนี่คือทายาทของผู้ตายก็คือทายาทของพ่อนะครับทีนี้ก็มีตั้งผู้จัดการมรดกแล้วใครเป็น
ครับผม ก็ตั้งให้พี่ของพ่อ
พี่ของพ่อเป็นผู้จัดการมรดกนะครับพอเป็นเสร็จปั๊บพ่อมีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งทีนี้จะไปขอแบ่งแยกโฉนดใช่ไหมครับแบ่งให้ใครบ้างครับ
เป็นครับผม ก็แบ่งให้พี่ของพ่ออีก2 คนแล้วก็ผมก็รับในส่วนที่เป็นของพ่อครับผม
อ
แสดงว่าที่ดินืเนี้ยพ่อถือครองโดยต่อมาจากปู่เหรอ
ม
ใช่ครับที่ดินนี้เป็นชื่อของปู่ครับผม
อ๋อเป็นของปู
อืม
ที่ดินแปลงนี้เป็นชื่อของปู่
่
ก็เลยแบ่งสามคน
ใช่ใช่คุณก็ใช้สิทธิ์ในส่วนของพ่อใช่ไหม
อ่า
ใช่ใช่ครับผม
อืมนะครับเพราะงั้นก็คือผู้จัดการก็ลุงเป็นผู้จัดการมรดกนะครับพอผู้จัดการมรดกปั๊บก็ที่ดินเป็นโฉนดอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อ่า เป็นนสสามกครับ
เป็นนสสามกแล้วก็ ผู้จัดการมรดกก็ไปยื่นที่อำเภออะไรครับ
ทุ่งว่าครับผม
ทุ่งว่าเพื่อขอแบ่งแยกโฉนดให้กับทายาทของคนตาย
ครับผม
นะครับแล้วทางอำเภอว่าไงครับ
ก็ให้ไปที่ดินครับผมที่ดินต้องการเอกสารเพื่อมายืนยันว่าผมเนี่ยเป็นลูกของนายคนนี้โดยสันดานจริงๆ
อ๋อแล้วพ่อกับแม่ไม่ได้จดทะเบียนกันเหรอ
พ่อกับแม่ไม่ได้จดทะเบียนกันครับ
โอ
แล้วก็พ่อก็ไม่ได้จดทะเบียนรับรองบุตร
้
ก็มีใบแจ้งเกิดก็มีครับผมแต่ชื่อก็ไม่ตรงกันอีกกับใบมรณะครับผม
อืมอืมอืมมันก็เลยเป็นปัญหาเลยทีนี้เพราะว่า
ก็เลยต้องไปขอเอกสารจากทางด้านอำเภอให้อำเภอยืนยันว่าตนให้ว่า ผมเป็นลูกของนายนี้จริง
ทีนี้อำเภอว่าไง
เพื่อจะเอาไปให้ที่ดินครับ
อำเภอว่าไง
ก็ผม เขาต้องเรียกสอบคนนู้นคนนี้โดนใบเบี่ยงครับพี่ผมมั่นใจผมโดนใบเบี่ยง
อืม
ผม
คืออย่างนี้ครับคืออย่างนี้ครับคืออยู่ๆให้อำเภอเขารับรองให้เนี่ยนะครับมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับเรื่องนี้นะเขาก็ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางว่าเป็นลูกกันเป็นลูกพ่อกันจริงหรือเปล่านะครับเพราะเอกสารมันคลาดเคลื่อนหมดเท่าที่ฟังคุณพูดเองเนี่ยนะ
กลับไปบ้านแต่
เพราะฉะนั้นวิธีนี้คุณอาจจะต้องไปร้องต่อศาลนู่น
ครับผม
นะครับแต่ว่า
อันนี้ผม
เดี๋ยวคุณฟังผมนะผมจะสรุปให้สั้นนะเรื่องคุณเนี่ยคุณเล่ายาวนะครับ
ครับ ครับผม
คุณไปที่ สำนักงานอัยการจังหวัดสตูลนะครับ
ครับผม
ให้เขาช่วยเหลือคุณตรงนี้นะครับว่า จะช่วยเหลือทางกฎหมายก็จะมีฝ่ายช่วยเหลือทางกฎหมายของสำนักงานอัยการจังหวัดคุณไม่ต้องไปหาทนายถ้าจำเป็นจะต้องร้องต่อศาลเพื่อพิสูจน์สิทธิ์กันพอศาลตัดสินว่าคุณเป็นลูกพ่อที่แท้จริงจึงได้คำพิพากษานั้นมายืนยันว่าคุณเป็นลูกพ่อแต่นี้ถ้าคุณจะให้อำเภอเขาไปสอบแล้วถ้าเขาสอบแล้วเขาไม่เชื่อเขาก็ไม่ออกให้มันไม่ที่สุดเนี่ยแต่ถ้าศาลตัดสินเนี่ยเป็นคำพิพากษาของศาลว่าคุณเป็นลูกพ่อ นะครับโดยถึงที่สุดเนี่ยนะอันนี้ได้อีกทางหนึ่งนะวิธีการที่จะพิสูจน์ความเป็นพ่อลูกกันเนี่ยนะ บางทีอาจจะต้องพิสูจน์ DNA นะครับซึ่งพ่อตายไปแล้วด้วย
อืม
นะครับ
ครับ
ผมแนะนำให้คุณไปที่อัยการจังหวัดสตูลนะครับเขามีฝ่ายช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายแล้วขอให้เขาช่วยต่อเลย นะครับ
อันนี้ผมโทษนะครับพี่นี่ผมไปมาแล้วครับอันนี้ผมก็ได้รับหนังสือจาก กรมบังคับคดีจังหวัดสตูลมาชุดนึงแล้วเหมือนกันครับพี่แต่ก็ต้องการเอกสารจากอำเภออยู่ดีครับ
แล้วแต่มันก็ไม่มีไม่ใช่ครับแล้วกรมบังคับคดีเกี่ยวอะไร
ก็เนี่ยก็เกี่ยวกับที่ดินเนี่ยนะครับ
แล้วคุณไปอัยการจังหวัดคุณไปอัยการจังหวัดได้ยังที่ผมว่าเนี่ย
ผมไปยื่นเรื่อง นี่ครับอัยการคุ้มครองสิทธิ์ได้ช่วยเหลือทางกฎหมายใช่ไหมครับ
ถ้าคุณไปอัยการแล้วถ้าคุณไปแล้วถูกไหมไปพบแล้วถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
คุณกลับไปที่อัยการอีกทีเท่านั้นเองเพราะว่าคุณบอกว่าอำเภอเขายังไม่รับรองคุณก็กลับไปที่อัยการอีกทีหนึ่ง
คือปัญหาคือผมไปหลายรอบแล้วครับพี่แต่คือผมตอนนี้ผมทำงานอยู่กรุงเทพ แต่ผมวิ่งเต้นหลายรอบผมไปมาไปมาแต่คือผมไม่ได้สักทีครับ
อืม
เขาต้องเรียกกำนันเรียกโต๊ะอิหมัมเรียกอะไรไปเป็นพยาน ไปคุยกับนายอำเภอก็คุยมาแล้วครับ
แล้วอำเภอก็ยังไม่ออกรับรองให้
ก็ตอนแรกคุยกับนายอำเภอนายอำเภอเรียกไปคุยในห้องก็นายอำเภอก็ฝากเรื่องไว้บอกให้เอาพยานมาให้เอากำนันเอาโต๊ะอิหมัมยืนยัน
แล้วคุณเอาไปไหม
เอาไปครับผม
แล้วเขายังไม่รับรอง
ก็พอไปอีกวันหนึ่งก็ไม่รับรองให้ครับผม
วิธีการนะอีกทางหนึ่งนะ ถ้าคุณคือปัญหาคือต้องการแยกที่ดิน
ค่ะ
นะครับ
ใช่ครับ
แม่ยังอยู่ คืออย่างนี้คือคุณคุยกับลุงของคุณ
ใช่ครับผม
นะครับ ถ้าลุงเขา
ก็พากันไปหมดครับผม
ฮะ
พากันไปหมดทุกคนเลยครับผมเป็นพยานเขานั่นแหละ
เข้าใจ ไม่คือปัญหาปลายทางคือคุณต้องการที่ดิน ทีนี้ถ้าว่าเอาละผู้จัดการมรดกเนี่ยนะครับโอ้แล้วเวลาเขาแบ่งกันปั๊บแล้วก็แบ่งในส่วนของคุณมาให้โดยที่เขาไม่คัดค้านกันเองอ่ะ
ใช่ ครับผม
คุณลองกลับไปคิดมุมนี้ดูนะบอกถ้างั้นลุงไม่เป็นไรเดี๋ยวเป็นชื่อลุงแล้วลุงโอนมาให้ผมทีหลังก็กลายเป็นลุงให้หลานก็ไม่เป็นไรนี่
อืม
นึกออกไหมกลับข้างเลยนะไอ้ความยุ่งยากของคนทั้งหมดที่คุณวิ่งเต้นวิ่งเต้นไปมาไปมาไปมาเนี่ยนะกลับข้างกลับไปคุยกับ
คือก็
ครับ
ลุงครับถ้าคุณเชื่อใจลุงลุงเชื่อใจวังคุณลุงวันนี้หลานเขาก็รู้เนี่ยว่าเป็นหลานเขาถูกไหมลุงรู้ถูกไหม
อันนี้ไม่มีปัญหาครับผมก็คุยกันแล้วครับเรื่องนี้
ถ้าลุงไม่มีปัญหาก็ไม่เป็นไรผู้จัดการมรดกเนี่ยเอามรดกของลุงเนี่ย ของปู่เนี่ยใส่ชื่อลุงผู้จัดการไว้ก่อนแล้วผู้จัดการก็มาแบ่งให้คุณถ้าทายาทอื่นเขาไม่ค้านก็จบ คุณกลับไปคิดมุมนี้ดูนะ
ก็ไปที่ดิน ก็ไปที่ดินก็มาแล้วครับผมกรณีอย่างนี้ผมก็ไปติดต่อที่ดินมาแล้วก็ไม่ได้เหมือนกันครับ
มันจะไม่ได้ได้ยังไงก็ในเมื่อมันเป็นเรื่องของลุงแล้วตอนนั้นน่ะมันไม่ใช่เรื่องของเจ้าหน้าที่ที่ดินเอาละผมคุยกับคุณยาวหมดเวลาเพื่อนนะครับผมเอาแค่นี้ก่อนนะครับผมคุณให้ผมกลับให้
ใช่
โอเค
คุณกลับไปคุยกับลุงนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็ผมเป็นผู้จัดการ
เข้าใจ
ผมใส่ชื่อผู้จัดการไว้ก่อน
<laughs> ค่ะ
และอันนี้คือหลานผมผมก็ให้หลานทายาทคนอื่นค้านไหมถ้าเขาไม่ค้านจบ
ใช่ ค่ะ อา
มันไม่เกี่ยวเจ้าหน้าที่ที่ดิน
เพราะนี่ไม่ได้เป็นชื่อของพ่อเขาแล้วเป็นชื่อของลุงแทน
ใช่ เรามีผู้จัดการแล้วด้วย
แล้วก็ให้หลานไป
ไปคุยกับพี่น้องของพ่อนะถ้าเขาไม่ค้านก็จบ
เออ เขาไม่มีอำนาจนี่ว่าจะไม่ให้อ่ะ
แล้วแม่เขาก็มีสิทธินะ
ค่ะ
แต่ปัญหาคือแม่ไม่จดทะเบียนสมรส
อาใช่
นี่คือปัญหาการไม่จดทะเบียนสมรสนะคุณผู้ชมนะพอไม่จดทะเบียนสมรสลูกที่เกิดจากพ่อจากแม่กลายเป็นลูกแม่คนเดียวไม่เกี่ยวกับพ่อ
ค่ะ อ๋อ
แล้วถ้าจะเป็นต่อให้คุณไปเอาชื่อพ่อแจ้งเกิดว่านี่คนนี้เป็นพ่อ
ค่ะ
แต่มันก็ยังพิสูจน์ไม่ได้
ค่ะ
และนี่เขาตายไปแล้วด้วย
อืม
พิสูจน์ทางการสายเลือดทางอินเดีย
แล้ว มันแก้ได้ไหมตรงที่ถ้าสมมติพ่อก่อนเสียเนี่ยก็ทำเป็นพินัยกรรมให้ลูก
ถ้าทำพินัยกรรมก็จบ
ได้ไหม อ๋อ
ทำพินัยกรรมก็จบหรือถ้าเราจะบอกจะเป็นลูกของพ่อนะก็ต้องไปร้องศาลในศาลสั่งคือพิสูจน์กันนะและคำพิพากษาคือจะถึงที่สุด
อืม แล้วอีกกรณีหนึ่งคือรับรองบุตรได้ไหม
ได้จบเหมือนกัน ไม่จดทะเบียนกับภรรยาแต่ว่าจดทะเบียนรับรองบุตรใช่อย่างนี้ก็ได้
อ๋อ แต่ไปรับรองบุตรอืม ค่ะ
นะครับ
มีสายทาง